เราก็จะพามาดู หมูป่านะครับ กำลังจะออกลูกครับก็จะเริ่มทำรังของมันสังเกตนะครับนี่เนี่ยเป็นรังของหมูป่านะครับ ออกมาได้แล้วครับท่านผู้ชมหนึ่งตัว นี่ไง ออกมาเพิ่มอีกหนึ่งแล้วท่านผู้ชมเป็นสองตัวนะครับกองเชียร์ก็มาใกล้เสียเหลือเกิน
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun.
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องได้ทุกแนวนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพามาดู หมูป่านะครับ กำลังจะออกลูก นะครับ มันก็ อาการมันก็ถ้ามันเริ่ม จะออกลูกเนี่ยมันเจ็บท้องนะครับก็จะเริ่มทำรังของมันสังเกตนะครับนี่เนี่ยเป็นรังของหมูป่านะครับ มันจะไม่เหมือนหมูหมูขาวนะครับหมูขาวหรือหมูที่เขาเลี้ยงกันมันจะไม่ไม่ได้ไม่ทำรัง เนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าเริ่มทำรังแบบนี้แล้วก็ไม่นานครับ ออกลูกแน่นอนวันนี้ครับ อีกประมาณ ไม่เกินห้าชั่วโมงนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วเพราะว่า จากสังเกตมาหลายๆตัวที่ผมเลี้ยงมานะครับเหมือนตัวนั้น นะอีกตัวหนึ่งที่ มันจะทำรังให้แบบนี้นะครับอันนี้ก็มันขนเข้ามาทำมันของรังของมันเอง เอ่อมันทำแบบนี้ไว้เพื่อว่า พอมันออกลูกนะครับลูกมันมันหนาว หมูน้อยมันจะหนาวของมันมันก็จะไป เข้าไป นอนอยู่ตั้งใต้เอ่อ ฟางหรือว่าไอ้ที่แม่มันมันทำไอ้ ทำรังไว้ให้นะครับคอกนั้นได้ห้าตัวแยกนมแล้วตัวนั้นครับ ตัวนั้นได้เดือนกว่าๆจับแยกนม ส่วนตัวนี้เรามา รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวท้องใหญ่เอาเรื่องนี่ผมว่าน่าจะมัน หกตัวน่าจะได้นะครับแต่ท้องสาวส่วนมากก็ สี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับ ขนสวยนะครับตัวนี้ ดูท้องหน่อยจับท้องหน่อย อุ้ย อุ้ยอุ้ยท้องใหญ่ นุ่นพ่อพันธุ์เราครับเด็กชายมาติน เดี๋ยวเรารอ ตัดคลิปไปอีกทีนึงนะครับว่า มันจะออกกี่ตัวเรารอดูลุ้นนะครับ ตอนนี้ มันกำลังเริ่มนอนแล้วนะท่านผู้ชม เริ่มเห็น การขยับและเห็นขาหมูออกมาแล้วหนึ่งตัว แต่เราลุ้นกันว่า จะได้กี่ตัวนะสำหรับ ตัวนี้นะครับ เริ่มคลอดแล้วท่านผู้ชมออกมาแล้วหนึ่งตัว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วหนึ่งตัว มาตินเราก็มาดูลูกนะครับว่า เอ้ย ดินกระเด้วกระเด้ว อึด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  ออกมาได้แล้วครับท่านผู้ชมหนึ่งตัว นี่ไง ตาหวานก็ดูเราอยู่นะครับ เฮ้ยนั่นไง ตะกุยตะกุยอยู่หนึ่งตัว
มันถูกอะไรล่ะ
กองเชียร์ก็มาดูด้วยสองตัวสามตัว ออกมาเพิ่มอีกหนึ่งแล้วท่านผู้ชมเป็นสองตัวนะครับกองเชียร์ก็มาใกล้เสียเหลือเกิน แต่แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าหมูป่าใครที่กำลังเลี้ยงอยู่นะครับ ถ้ามันไม่เชื่องอ่ะเราไม่ควรที่จะมาใกล้มันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันออกลูกเนี่ยมันจะห่วงลูกมากเลยนะครับ อันนี้หมูป่านี่ ผมเล่นกับมันทุกวันก็เลยเชื่องหน่อยครับ แต่ก็ระแวงเหมือนกันนะครับ <laughs> เผื่อมันแบบจังหวะมันออกลูกแล้วมัน เอ่อโมโหขึ้นมานะครับ ตัวนี้นอน นอนอยู่ ตัวหนึ่งนู้น โอเคครับท่านผู้ชมนี่แต้มเราตอนนี้สะสมได้ห้าแต้มนะครับ หลังจากการออกมา ตัวสุดท้ายทิ้งระยะห่างประมาณเอ่อเกือบสิบยี่สิบนาทีน่าจะได้ครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ การที่ออกลูกของหมูป่านะครับก็จะ ไล่ๆกันนะครับทิ้งระยะห่างก็สามนาทีห้านาทีไม่ไม่เกินนี้นะครับถ้าห่างกันยี่สิบสามสิบนาทีนี่ก็น่าจะหมดแล้ว สำหรับ ท้องสาวนะครับตัวนี้ก็ทำได้ห้าแต้มนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ ช่องได้ทุกแนวของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอ่ยกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ